โอเคครับ ใน Everest ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงกลางจะเห็นรูปความเร็วแล้วก็รูปรถที่เวลาลงเขานะครับอ่าอันนี้จะสังเกตได้ว่าตอนนี้จะเป็นทางลาดแล้ว เวลาเราลงนะครับ อันนี้คือเวลาควบคุมความเร็วขณะลงเขา เรากด ปุ๊บ ระบบควบคุมความเร็วลงทางชันพร้อมทำงานนะครับ ทีนี้เราสามารถปล่อย เบรกและคันเร่งได้เลยนะครับ อันนี้นะตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่คันเร่งหรือเบรกเลยนะครับ ตอนนี้รถกำลังจัดการกับความเร็วลงให้แบบช้าๆอัตโนมัติ อ่าอันนี้คือ การทำงานของระบบอ่า Hill Descent Control นะครับ
Come true. My dreams come true. My dreams.